สวัสดีครับพระคริสต์ธรรมในชีวิตประจำวันนะครับ ค่ำคืนวัน พฤหัสนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน ข้อพระคัมภีร์ ในชีวิตประจำวันวันนี้ก็อยู่ในมาระโกนะครับ มาระโกบทที่สาม มาระโกบทที่สามนะครับข้อที่เจ็ดถึงสิบสอง พระเยซูเสด็จออกไปยังทะเลสาบกับบรรดาศิษย์ ผู้คนหมู่ใหญ่จากแคว้นกาลิลีติดตามพระองค์ ผู้คนจากแคว้นยูเดียจากกรุงเยรูซาเล็มจากแคว้น อิดูเมอาจากอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดน และจากบริเวณเมืองไทระและไซดอนเป็นหมู่ใหญ่ ได้ยินสิ่งที่ทรงกระทำก็มาเฝ้าพระองค์ พระเยซูเจ้าจึงตรัสสั่งบรรดาศิษย์ให้จัดเรือไว้ลำหนึ่ง เพื่อประชาชนจะได้ไม่เบียดเสียดพระองค์ พระองค์ทรงรักษาผู้ป่วยจำนวนมาก จนบรรดาผู้ป่วยด้วยโรคต่างๆเบียดเสียดกันเข้ามาเพื่อสัมผัสพระองค์ เมื่อปีศาจทั้งหลายเห็นพระองค์ก็กราบลงพลางตะโกนว่าท่านเป็นบุตรของพระเจ้า แต่พระองค์ทรงกำชับอย่างแข็งขัน มิให้แพร่งพรายว่าพระองค์ทรงเป็นใครมาระโกบทที่สามข้อที่เจ็ดข้อที่สิบสอง พระเยซูเนี่ยเป็นคน พระองค์เนี่ยเป็นเป็นมนุษย์เป็นคนธรรมดาที่ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากไม่เห็นแก่ตัวไม่ใช่ว่าแต่ ตัวใครตัวมัน ขณะเดียวกันพระองค์ก็เป็นพระเจ้า นะ ที่เที่ยงแท้นะ พระองค์ก็ ทรงมีพระ เมตตา นะ ต่อ สิ่งที่พระองค์สร้างมากับมือคือมนุษย์ทุกคน ฉะนั้นเราจะเห็นว่า การที่ ผู้เชื่อ แล้วว่ามา ติดตามพระเยซูเนี่ยก็มาจากแคว้นต่างๆใช่ไหม เช่นแคว้น ยูเดีย นะมาจากกรุงเยรูซาเล็มแคว้นอิดูเมอาจากอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดน แล้วก็ จากบริเวณเมืองไทระและเซดอนเป็นหมู่ใหญ่ ก็ได้ได้เห็นสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำ พระเยซูก็เลยบอกให้ทำเรือขึ้นมาลำหนึ่ง วันนี้พระศาสนจักรก็เปรียบเสมือนเรือลำนั้น ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือคริสตจักรของคริสเตียนหรือคาทอลิก แต่วันนี้ก็ไม่มีใครที่จะ ดูแลเรือลำนั้น นะ คนที่มาติดตามพระเยซูเนี่ยนะในสมัยที่เขามาจากแคว้นต่างๆพระเยซูก็เรียกลูกปูเสือนะ การนมัสการพระเจ้าในปัจจุบันเนี่ยค่าเดินทาง ก็ ไปกลับก็ประมาณนะโดยถัวเฉลี่ย สามร้อยถึงสี่ร้อยบาท แทนที่มาถึงคริสตจักรก็จะเลี้ยงข้าวเขาสักมื้อนึงนะ ข้าวไข่เจียวสักมื้อก็ไม่ได้นะใจ ใจใจเข้มแบบ เข้มมาก รับถุงถวายทรัพย์จะเข้าไปให้เขาถวายทรัพย์ถวายทานภาษา ก็ไม่ยอมเลี้ยงเขา เขาต้องไปหากินกันเอง ฉะนั้นฝูงแกะก็เลยกระเจิง นะ ดังนั้นเราก็ต้องเป็นคริสตจักรที่เปิดออกต่อองค์พระเจ้าก็ต้องเลี้ยงฝูงแกะของเรียกลูกแกะของพระเจ้า เลี้ยงเขาทั้งอาหารฝ่ายวิญญาณฝ่ายนะฝ่ายแล้วก็เลี้ยงอาหารฝ่ายเนื้อหนังเขาด้วย มา หลายคนเนี่ยที่ไม่อยากมาวัดคาทอลิกเนี่ย ก็มาแล้วก็เจอแบบแบบตัวใครตัวมันพวกใครพวกมัน หรืออ่า มิสซาเสร็จแล้วสมิสซาเที่ยงก็ท้องหิวนะ ค่าใช้จ่ายก็เดี๋ยวนี้ก็กินกับมือสองร้อยสามร้อยก็ต้องไปจ่ายตังค์ซื้ออีกนะ เขาก็เลยคิดว่าเออการเดินทางไปกับ สองร้อยสามร้อยสำหรับคนใช้แรงงานในในประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ย ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทเนี่ย หมดไปวันหนึ่งเลยอืมใช่ไหม อืม ใส่ทานพิซซ่าสักร้อยอ่าค่ารถไปกลับสองร้อย หมดค่าแรงไปวันแล้ว อืมเขาก็เลยคิดว่า เอาสามร้อยไปกินข้าวดีกว่าดีกว่ามาวัดอืม นี่ก็คือทำให้ฝูงแกะของพระเจ้าก็จะกระจายไม่ได้กลับมาวัดทันทีก็ไปเตลิดเปิดเปิง ในพระวรสารมาระโกบทที่สามข้อเจ็ดข้อสิบสองเนี่ยพระเยซูทรงรักษาคนจำนวนมาก จนต้องขึ้นเรือ นะเพื่อหนีฝูงที่เบียดเสียดจนถึงทุกวันนี้คริสตจักรก็คงดำเนินภารกิจแห่งการรักษาที่เปี่ยมด้วยพระคุณของพระองค์ต่อไปหรือเปล่ามันต้องเป็นคำถามนะนะ ปัจจุบันเนี่ยทำไมคนถึงหนีไม่อยากมาวัดมาจากคริสตจักรเพราะว่ามาแล้วก็ไม่ได้เจอสิ่ง การรักษา ความเจ็บป่วยฝ่ายวิญญาณ นะ มาก็เจอ บาปอิจฉากัน นะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะนะ เออ มี เอฟ ซี ของบาทหลวงคนนั้น เอฟ ซี บาทหลวงคนนี้นักเทศ เอฟ ซี ติงด้อมนักเทศดังคนนั้น มัน มันน้ำเน่าเกินไป นะ จำได้ว่าอัครสาวกนะ ของพระเยซูได้ดำเนินตามสิ่งที่พระเยซูทรงทำและ หนึ่งในเครื่องหมายสำคัญของภารกิจนั่นก็คือการรักษาอย่างชัดเจน แน่นอนว่ามีความเชื่อมอย่างลึกซึ้งในพระคัมภีร์ว่า เมื่อวันแห่งพระเจ้ามาถึง การถูกสร้างจะได้รับการแก้ไขถูกต้องนะ สิ่งที่เราเห็นในการรักษาพระเยซูการซ่อมแซมการทรงสร้างนี้คือความเจ็บป่วย นะพระเจ้าก็มาซ่อมแซม นะความเจ็บป่วยฝ่ายวิญญาณนะ นะพระเจ้าก็รักษา นะคือบาป อิจฉาเนี่ย น่ากลัวมากบาปเห็นแก่ตัวเนี่ยนะ บาป เย่อหยิ่ง นะอันนี้น่ากลัวมาก ทีนี้ พระองค์ก็ทรงซ่อมแซม แต่ผมก็บอกว่าวันนี้ลูกแกะมันกระเจิงนะ ลูกแกะฝูงก็ไปอยู่ไปกับหลายที่เลยนะใช่ไหมโดย ไปอยู่ กับมุสลิมไปอยู่กับพุทธแทนที่จะวันหนึ่งพระเจ้าก็ไปรวบรวม แต่การที่จะเป็น ผู้เลี้ยงดูฝูงแกะเป็นเด็กเลี้ยงแกะของพระเจ้าเนี่ยนะ เป็นนายชั่วบาลเป็นคนเลี้ยงแกะนะนำฝูงแกะกลับทำให้ แกะไม่อยากมามาก็เจอดุ มาก็เจอให้ความเห็นแก่ตัวเจอการแข่งแย่งกันนะ ฉะนั้นมันก็ต้องเปิดวัดเปิดเอ่อคริสตจักรเปิดบ้านของพระเจ้าต้อนรับเขาด้วยความอบอุ่น คนไทยเขามีธรรมเนียมว่ามาถึงบ้านเนี่ยนะต้องเลี้ยงปูเสือเลย กินอิ่มนอนหลับนะ มันต้อง ต้องเลี้ยงเขาไม่ให้เขาท้องหิวอะนะเขาเข้ามานั่งโดยเฉพาะคนที่ทำงานรายวันเนี่ยค่าแรงเขาก็น้อยอยู่ แล้วมันเป็นภาระนะ โอ้โห เจียดค่ารถค่าเดินทางค่าเสียเวลาแล้วเสร็จแล้ว ถวายทรัพย์สุดท้าย โอ้หมดเงินไปเยอะอาทิตย์นี้มาได้ หายไปหลายเดือนเลย <laughs> นะฉะนั้นเขาเป็นควรจะเปิดแล้วก็เลี้ยงข้าวเขานะ เราสังเกตไหมว่าคนไม่มีตังค์ไม่เข้าวัด คนยากจนเนี่ยไม่ค่อยเข้าวัดเพราะเขารู้ว่ามาแล้วมีภาระมีค่าใช้จ่าย กลายเป็น สิ่งที่เขาไม่กล้าเข้ามากันนะเออก็ผมก็บอกจากต่อเนื่องจากเมื่อวานต้อง มาแล้วก็เจออันนั้นบิกิดวอล <laughs> กำแพงเลยเต็มไปหมดนะแล้วก็เจอความเห็นแก่ตัวจากบาปวิชา ทีนี้ หากเราสงสัยว่าปาฏิหาริย์แห่งการรักษาทางกายภาพยังคงเกิดขึ้นในชีวิต พระสัจจักรหรือไม่ก็ ให้เราไปอ่านหนังสือ นะ ปาฏิหาริย์ของเคกคินเนอร์หรือไปเยี่ยมชม วัดคาทอลิกในแอฟริกาเอเชียหรือละติน ซึ่งมีการคาดหวังปาฏิหาริย์เป็นเรื่องปกติ แต่พระสัจจักร ยังนำการรักษามาสู่ จิตวิญญาณด้วยนะสู่การรักษาฝ่ายวิญญาณ เจตจำนงและเจตนานะ ของพระคัมภีร์เนี่ยนะในเป็นอาจจะเป็นจินตนาการนะแต่จริงๆเป็นจินตนาการที่สัมผัสได้ พระคัมภีร์ก็ทราบว่าบาปได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงแก่ละแก่เราจำนวนมากคือบาปอิจฉา อืม บาปอิจฉาคือบาปแห่งความเย่อหยิ่ง ไม่ถ่อมตน ดังนั้นมีบาปอิจฉาขึ้นมาไปเนี่ยโอ้โห นะผมขนาดผมยังโดนเลยนะอืมผมไปอืม นะแต่ผมก็ไม่สนใจนะ ดังนั้นทุกคนที่เกี่ยวข้องกับ การงานด้านดูแลลูกแกะนะของพระเจ้าในพระสัจจักรย่อมรู้ว่าสิ่งนี้มีความสำคัญ อย่างไรนะ จิตใจที่แตกสลายหัวใจที่แบ่งแยกและกิเลสตัณหาที่ครอบงำโดยเฉพาะบาปอิจฉาเนี่ย ทำให้ ฝูงแกะกระจัดกระจายไม่อยากกลับมาอยู่ในฝูงแกะของพระเจ้า แต่นี่คือเหตุผล ที่พระเยซูคริสต์วันนี้ยังไม่มา กลับมาอย่างเปิดเผยหรือกลับมาแบบย่องเบา เพราะว่า ย่องเบามาแล้วโอ้ ทำไมมาทำกันอย่างนั้น ยังไม่กลับ นะ อ่าอันนี้เพิ่งผ่านไป สองพันยี่สิบหก ปีแค่สองวัน พระเจ้ายังมีเวลาให้กับเรา การสร้างโลกของพระเจ้าในสองในหกวันที่บอกพักผ่อนอีกหนึ่งวันเนี่ย เป็นเจ็ดวันเนี่ยไม่ใช่นะเป็นหมื่นปีเนี่ยนะคริสต์ศักราชเนี่ยนะคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบหกเนี่ยแสดงว่าพระเจ้ากำลังฝึกให้เราเนี่ย ต่อม บาปวิชาให้มันหายไป ตราบใดที่ยังไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเมตตา ความรักแด่พระเจ้า พระเจ้าไม่มาแน่ นะวันนี้เราก็มาดูวิญญาณในไฟชำระหน่อยนะครับ ความลับอัศจรรย์ของวิญญาณในไฟชำระนะ วันนี้ก็พูดถึงพระคุณการุณครบบริบูรณ์สามารถรับได้ในโอกาสต่อไปนี้นะครับ หนึ่งคือการไปวัด คาทอลิก แล้วก็ไปเข้าพิธีมิสซา หลังจากนั้นก็รับ ขนมปังนะ พอหลังจากจบ นะ ส่วนใหญ่จบมิสซาบางคนก็กลับเลยนะนะ จบมิสซาเราก็ควรจะ นั่งนิ่งๆเฝ้าศีลมหาสนิทอยู่สักครึ่งชั่วโมง นะ อันที่ประการที่สองก็คือ การรับพระคุณการุณบริบูรณ์นะก็คือการสวดสายพระคำหนึ่งสายในวัด ก็ต้องติดสายพระคำไปด้วยนะใช่ไหม กับครอบครัวหรือความเป็นหมู่คณะนี่ก็คือการเป็นกลุ่มชนนะไม่ใช่ตัวใครตัวมันนะ ผมเคยเตือนนะบอกว่าบาทหลวงทำไมทำเงี้ย เขาเรียนจบคำสอนแล้วก็ตัวใครมันขึ้นรถไฟสุดท้ายวงแตกแตกเลยนะ ไม่กลับมาวัดเลยทุกวันนี้ หายไปหมดเลย นะเขาก็ตัวใครตัวมัน อันต่ออันประการที่สามคือเดินรูปสิบสี่พระ นะ เฝ้าศีลมหาสนิทสวดสายพระคำในวัดเดินรูปสิบสี่ภาคในวัด ประการที่สี่อ่านเมื่อกี้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง อ่านในวัดหรืออ่านนอกวัดก็ได้แต่ผมแนะนำว่าไหนๆไปวัดอ่านในวัดนะ ประการที่ห้าการเข้าวัด สวดระหว่างเที่ยง วันของวันที่หนึ่งพฤศจิกาถึง เที่ยงของวันที่สองพฤศจิกา เพื่ออุทิศให้แก่วิญญาณในไฟชำระนะในวันที่หนึ่งกับวันที่สองก็เราจะเห็นเขาเอารูปมาวางนะ นะ เราควรจะไปนะ ประการที่หกเข้าสุสานผู้สวดอุทิศแก่ผู้ตาย กลัวผีกันดิ <laughs> ไม่มีผีนะครับพี่น้องเลยนั้นพักสงบนะก็เราเข้าไปสวดนะ อุทิศให้แก่ผู้ตายสวดนะตามที่ นะ สวด แล้วเราจะได้ พระคุณการุณครบบริบูรณ์นะประการที่เจ็ด เข้าร่วมในพิธีรับศีลมหาสนิทครั้งแรกหรือวิสาแรกของพระสงฆ์บวชใหม่ หรือวันฉลองครบยี่สิบห้าปีห้าสิบปีหรือหกสิบปีของการบวชเป็นสงฆ์เราก็จะเห็นนะ ทุกครั้งที่มีบวชบาทหลวงใหม่ แน่นมากันตึมเลยอืม <laughs> ใช่ไหมเออหรือว่าครบรอบยี่สิบห้าปีก็มากันตึมเลยนั่นแหละครับนะ ห้าสิบห้าสิบปีหกสิบปีมากันตึมเลยนะอืม ประการที่แปดก็คือการรื้อฟื้นคำสัญญาศีลล้างบาปของตนเองในคืนวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์นะปัสกามากันตึมอีกอืมนะเออ วันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์นี่น่าจะปีนี้น่าจะตรงกับวันที่สี่เมษา มาก็เต็มแล้วนะวะมาก็เต็มแล้วนะ อืม ประการเก้านะ นมัสการกางเขนในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ปัสกาก็จะไปกันตึมอีกอ่ะ นะ ใช่ไหม ประการที่สิบก็พรของพระสันตะปาโดยรับ โดยรับโดยการฟังวิทยุหรือโดยโทรทัศน์ได้ด้วยนะ ก็ก็เราก็ควรจะมีจิตใจกันดูและรับฟังใช่ไหม ใช่ไหม โดยการไปสารภาพบาปเป็นประจำเสมอเนี่ยเราก็อาจรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ได้หลายครั้งนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราจะรับพระคุณ บริบูรณ์ได้เพียงครั้งเดียว แต่จะรับพระคุณการุณเนี่ย นะ ไม่ครบบริบูรณ์ได้หลายครั้งในหนึ่งวันถ้าสวดบทที่พระสันตะจักรกำหนดไว้ นะ นะ คือบทสวดสำหรับวิญญาณ ที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ ใช่ไหม บทอะไรล่ะยกตัวอย่าง บทสวดสำหรับวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเช่น ข้าแต่นักบุญโยเซฟ บทที่หนึ่งนะบทที่สองก็ ผมถือสารแจ้งเหตุแก่พระนางมารีนะ บทที่สามก็สายพระคำสำหรับวิญญาณ ที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะ อันที่สี่ก็บทสวดประจำวันสำหรับวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ประการที่ห้าก็คือบทสวดเพื่อวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของพระคาร์ดินัลนิวแมน แล้วก็บทประการที่หกก็บท รีเบลาเม อันนี้ก็คือบทสวดที่ สำหรับวิญญาณ ที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะที่เราจะ ได้รับพระคุณนะ ต่อมาก็เป็นบทสดุดีที่ร้อยสามสิบ ภาวนาอุทิศแด่ผู้ล่วงลับ นะ ประการที่แปดคือบท โอยันบูชาศักดิ์สิทธิ์เพื่อความรอดพ้นของชาวเรา นะ อันที่เก้าก็บทแม่พระราชินีแห่งสวรรค์และแผ่นดินนะ อันที่สิบก็บทสวดสำหรับบรรดาผู้ตาย อันที่สิบเอ็ดนะบทสวดสำหรับผู้ล่วงลับอันเป็นที่รักของเรานะก็พ่อแม่ของเรานะครับ ประการที่สิบสองก็บทสวดสำหรับวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะ อันที่สิบสามก็บท ปลดปล่อยพวกเราจากไฟชำระ แล้วก็อันที่สิบสี่บทสวดสำหรับ วิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของนักบุญนะ เกอร์ทูสนะ ส่วนพระคุณการุณไม่ครบบริบูรณ์นั้นได้แก่การ สวด บทแสดงความเชื่อความไว้ใจและความรักในท่ามกลางความยุ่งยากของชีวิต และเมื่อเราทำหน้าที่ประจำวันของเราอย่างดีพระคุณนี้ก็ยังรับได้โดยการแสดงความรักเมตตาต่อผู้อื่นนี่แหละคือผมถึงบอก นะ บาทหลวงก็ติดนะ ไม่ทำนะแม่ชีก็ติด นั่นไม่ ฉะนั้นใครที่ไปวัดเนี่ยไม่ควรจะให้เขา อดนะนะคริสตจักรอะไรที่จักรไม่เลี้ยงข้าวนะแต่ถือถุงนะ ถือทานมิตานะแต่ไม่เลี้ยงข้าว สุดท้าย นะเขาก็เออ สามเดือนมาครั้งเดือนหนึ่งมาครั้ง หรือหกหกเดือนมาครั้งปีละครั้ง ไม่แฟร์กับเขาก่อนเขาก็ไม่แฟร์กับคุณมั้ง ใจเขาใจเรานะ เห็นแก่ตัว พระเยซูเนี่ย มาฟังห้าพันคน ลูกศิษย์ บอก ให้เขากลับไป หาข้าวกิน มันเย็นแล้วพระเยซูบอก เอ้าเขามาฟังเรา แล้วเราจะไล่เขากลับเหรอ เขากำลังหิวข้าวหาข้าวเขากินสิ อืม โอ้ตังค์ไม่มีอ๋อมีอะไรบ้างอ่ะ อืม มีขนมปัง ห้าก้อนปลาสองตัวโอ้ได้ เดี๋ยวฉันมา มาเอามาฉันเสกอวยพร อืม นี่แหละคือพระเยซูกำลังสอนแต่ ไอ้ลูกศิษย์รุ่นหลังมันไม่รู้จักจำ <laughs> มันไม่รักดี อืมแบบนะ มันไม่อ่านพระคัมภีร์มันไม่อ่านข้อนี้กันนะ อ่ะนะ พระอาจารย์นะสอนไม่ดีแต่ลูกศิษย์เนี่ย อืมตัดทอนออก นะก็เลย กระเจิงเลย นะวันนี้วัดแทบร้างหลายทีเลยคริสตจักรแทบร้างหลายทีเพราะความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัว ไม่ยอมเดินตามตามชีวิตในพระคริสต์ ต้องเลี้ยงเขา นะ มันจะมันหนักหนาแล้วข้าวไข่เจียวก็จบเนี่ย <laughs> ต้องกินนะต้องเลี้ยงเขานะเออเลี้ยงลูกปูเสือเขา นะ นะอันที่อันนี้ก็คือ เมื่อเราทำหน้าที่ประจำวันของเราอยู่ดีเพราะคุณนี่ก็ยังรับได้โดยการแสดงความรักต่อผู้อื่นแล้วใช่ไหมแล้วต่อมาก็คือการอดอาหารโดยสมัครใจนะวันที่สิบแปดตุลากุมภาพันธ์เราจะอดอาหารกันแล้วใช่ไหม นะ ก็โดยสมัครใจนะอืมคือการอดอาหารวันที่สิบแปดมีพระราชกำหนดออกมาเนี่ย ใครจะ ใครจะทำหรือไม่ทำผมไม่รู้อ่าใช่ไหมผมสมัครใจอืมเพราะคุณอยู่กับบ้านนะคุณอาจคุณจะกินสามสามมื้อเนี่ยนะเขาบอกให้คุณกินมื้อเดียวนะคุณจะกินสามมื้อก็ไม่มีใครรู้นะ นะมันสมัครใจอ่ะ นะแต่คุณจะได้อ่ะถ้าคุณคุณทำอ่ะนะ คุณทำเองนะ นะแล้วก็เมื่อเราอดอาหารโดยสมัครใจแล้วก็มีบทภาวนาสั้นๆจากใจที่คิดเองถึงพระเจ้าเออ เราก็ภาวนาแต่จะไป ภาวนาพระเจ้าวันนี้ก็พระเจ้าไม่มี ไม่มีไอโฟนอย่างเงี้ยอย่าไปทะลึ่งเนี่ยไปทะลึ่งขอแบบนั้นไม่ได้แน่นะ เอ่อแล้วก็แม่พระผู้ทรงบุญครอบครัวศักดิ์สิทธิ์หนังสือพระคุณการุณก็ระบุรายชื่อบทสวดภาวนาไว้มากมาย นะ มันก็เป็นหนังสือที่ล้ำค่าที่ควรค่าแก่การอ่านนะครับฉะนั้นเป็นชาวคาทอลิกก็ควรจะไป ไปอ่านนะนะอืมอ่าวันนี้ก็มาถึง ถึงตอนนี้หลายคนก็ข้องใจว่าผมไปเอามาจากไหนอืม อ่า ถึงเรื่องวิญญาณและไฟชำระนี่มันก็มีพระพีกล่าวพาดพิงนะครับอ่า ก็เป็นพระคัมภีร์อ่าพันธสัญญาเดิมอ่าบาปได้รับการอภัยแต่โทษบาปยังคงต้องชดใช้ในซามูเอลบทที่สิบสองข้อที่สิบสามถึงสิบสี่อืม จากนั้นเดี๋ยวไปขอสารภาพสารภาพสารภาพอ่ะขอศีลอภัยบาปนะ อืม ได้รับอภัยโทษแล้วแต่ยังต้องชดใช้นะครับต้องชดใช้นะอืม เพราะว่าอะไรเดี๋ยวแกก็ไปทำอีกแล้วแกก็ไม่เข็ดนะแต่แกต้องแต่ต้องชดใช้ได้ชนะภัยพระเจ้าอภัยให้แต่ต้องชดใช้อืม ก็กษัตริย์ดาวิดก็รับสั่งกันนาธานว่า เราทำ บาปต่อพระยาเวห์ และนาธานก็กราบทูล ดาวิดว่าพระยาเวห์เนี่ยทรงให้อภัยบาปของพระองค์แล้วพระองค์จะไม่ถึงแก่ความตายแต่อย่างไรก็ตาม ด้วยการกระทำนี้พระองค์ได้ให้พวกศัตรูของพระยาเวห์มีโอกาสเหยียบย่ำเหยียบหยามได้ ราชบุตรที่จะประสูติมานั้นจะต้องสิ้นชีวิต รู้ไหมใคร ราชบุตรที่จะต้องประสูติมานั้นจะต้องสิ้นชีวิตรู้ไหมใคร พระเยซูไง นะก็อันเนี้ยเป็นการพูดถึงพระเยซูนะ อันนี้ก็คือฝากไว้สำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับนะ เราก็ ฝูงแกะที่กระจัดกระจายที่พระเจ้าจะรวบรวมกลับมาวันหนึ่งพระเจ้าจะรวบรวมกลับมา หลายคนก็ไปตีความว่าต้องเป็นคาทอลิกแล้วเป็นคริสตังแล้วเป็นคริสเตียนแล้วไม่ใช่นะครับฝูงแกะที่กระจัดกระจายวันนี้คือคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยลูกแกะเนี่ย แล้วก็ไปรวบรวมบางคนอันนี้ไม่ไม่อยู่คนหนึ่งนะไปตีนะ เออเป็นคาทอลิก ตีความว่าฝูงแกะที่กระจัดกระจายก็อยู่คณะเซเว่นเดย์ <laughs> อยู่คณะลูเทอรันอยู่คณะแบปติส อยู่คณะ สภาคริสตจักร มันมันแคบไปหรือเปล่า มันใจแคบไปนะเอออยู่คณะเออ เอออยู่นิกาย ออร์โธดอก <laughs> อยู่นิกายโปรเตสเอ่อโปรเตสแตนต์อยู่นิกายเอ่อ โรมันคาทอลิกอืมมันแคบไปนะอืม ฝูงแกะกระจัดกระจายเนี่ยคือคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าพระเจ้าบอกถึงบอกว่า เป็นพระมหาบัญชาแม่ตามตาม คำสั่งเสียงบอกให้ออกไปพูดข่าวดีข่าวประเสริฐอืมนะนั่นแหละคือไปตามหาฝูงแกะที่ไปเชื่อยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าเนี่ยแหละแล้วให้กลับมาจากนั้นสาวกรุ่นแรกสิบสองคนเนี่ยก็ตอบโจทย์การตามหาฝูงแกะหลงหาย นะแกะมีเก้าร้อยตัวหายไปตัวนึงอะไรมันไปอยู่ไหนไปตามกลับมานะเออ เนี่ยไปเกิดในครอบครัวชาวพุทธมุสลิมอะไรก็ว่าไปก็ไปตามกลับมาใช่ไหมเออเพราะว่าพระเจ้าเลือกสรรไว้แล้วนะคนพวกเนี้ย นะเออบางคนก็กลับมาเร็วเป็นดิน เออดินดินดีบางคนกลับมาเออช้าก็อาจจะเออนะเป็นดินกรวดดินทรายอะไรก็ว่าไปนะเออนะขอขอพระเจ้าอวยพรสำหรับคำวันนี้นะเราต้อง นะ เราต้องเลิกนะมีหัวใจที่ไม่แบ่งแยก อืมนะ แล้วเราก็ต้องไม่ให้กิเลสตัณหาครอบงำใจของเราเราต้องเปิดออกเราต้องกำจัด บาปอะบาปอิจฉาของเราเราก็ต้องรักษานะ วิญญาณที่ป่วยของเรานะพระเจ้ารักษาวิญญาณที่ป่วยนะ ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับค่ำคืนวันนี้ด้วยพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตอาเมน